สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปาสิโปไทยค่ะและในวันนี้นะคะลูกปาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยละค่ะจะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Airbnb เผยการเดินทางฟื้นตัวแรงต่อเนื่องหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายโดยจำนวนคืนของการจองที่พักบน Airbnb ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นกว่า2เท่าในปี2565เมื่อเทียบกับปี2563จากการท่องเที่ยวอินบาวที่เพิ่มขึ้นล่าสุดกรุงเทพติดอันดับ5เมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของนักเดินทาง Airbnb ทั่วโลก และเทรนการเดินทางแบบกลุ่มกำลังเติบโตสูงขึ้นโดยผู้คนจำนวนมากเดินทางเพื่อสารสัมพันธ์กับเพื่อนคนรักและครอบครัวทำให้การเดินทางแบบกลุ่มสู่ประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง300เเซ์ในปี2565และมีพฤติกรรมในการพักระยะยาวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ5คืนและการเข้าพักระยะยาวมากกว่า28วันเพิ่มขึ้นกว่า3เท่าเมื่อเทียบปีต่อปี To to i would not get into specific details, but what we are definitely seeing is that 2022 was the year of recovery, uh, and thailand also took the first steps towards opening up borders and, and welcoming foreign tourists, and the fact that we surpassed the tat numbers shows that the trend was very positive. in fact, there is a lot more optimism for 2023. Uh, and we are definitely seeing interest in Thailand as a destination, not only from the APAC region, but also from across the world. And I do believe that, you know, the fact that there is a lot of interest from Chinese travelers as they start to travel overseas in Thailand, that basically presents a very big opportunity uh, for Thailand to recover much faster. ก็ขออนุญาตไม่แจ้งเป็นตัวเลขนะคะแต่ว่าในปี2 0 2 2นี่สรุปได้ว่าภาคการท่องเที่ยวเป็นช่วงของการปีฟื้นตัวนะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดพรมแดนในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมากยิ่งขึ้นขึ้นถ้าดูจากตัวเลขของทงทะทะก็จะเห็นว่าจํานวนนักท่องเที่ยวนะคะมีการเพิ่มปรับโตขึ้นมากอย่างที่เห็นและปีส0 2พันี่สามะจะเป็นการสานรอยต่อก็คือโอกาสที่ดีขึ้นของนักท่องเที่ยวประเทศไทยจะเป็นเป้าหมายนะคะของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอพเองแล้วก็จากทั่วโลกเองโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนทที่่่เเริิมดาาางาบาว We are definitely seeing uh, new behavior emerged as people started to travel after the pandemic. Number one is group travel is on the rise, and I think a lot of people now want to travel with their loved ones um, and also connect with their families. We are definitely seeing the length of stays increasing, um, and uh, that is basically because. Lines between living, working and you know, traveling have blurred and so there is more flexibility for travelers now uh, to stay longer in different places and to explore newer destinations. Um, what we have seen is that even in Thailand, the long-term stays, the way we define this for stays more than 28 days, has tripled over the last one year. And I think that's a great sign as more people are now immersing in the local neighborhoods and experiencing new culture what we also see is that there is this new rise of a conscious traveler uh, many people are now making more responsible choices in terms of where they want to travel they want to know what communities they will impact what is important for the communities when they travel um, in a specific destination and i do believe that this provides a great opportunity for more people to take benefit of the new surge in this travel behavior and i think tourism dollars that did not reach these communities in the past now have an opportunity to have more economic impact and i think that's great news for overall travel industry ก็อยากจะขอเล่าให้ฟังนะครับว่าเทรนด์มีอะไรบ้างนะคะพันแรกเลยก็คือเราจะเห็นว่ากลุ่มทราเวลเลอร์ er หรือว่าการเดินทางเป็นกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าคนเนี่ยหลังจากช่วงโควิดอยากจะกลับมารีคอนเน็กับคนที่เรารักมากยิ่งขึ้นหรือครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเส้นบางๆที่แบ่งกันร,ระหว่างชีวิตการทํางานกับเรื่องของการท่องเที่ยวมันเริ่มจะเลือนหายไปนะคะชีวิตของนักท่องเที่ยวมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเขาเร่มมีโอกาสในการแสวงหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือพักระยะยาวเนี่ยก็คือตั้งแต่28วันเป็นต้นไปซึ่งจากข้อมูลที่เราพบมานะคะมีเพิ่มขึ้นถึงสเท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะอ,อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่มันส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวแบบนี้ได้ก็คือนักท่องเที่ยวเริ่มมีการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเขาอยากรู้ว่าเวลาที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาสร้างผลกระทบต่อชุมชนหรือที่ที่เขาไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งจุดนี้มันเปิดโอกาสให้คนที่อยู่ในชุมชนจริงๆได้รับเม็ดเงินหรือได้รับผลขอะที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวจริงๆด้วย We are always making sure that we create more awareness about Thailand as a destination across the world. In fact, last year, uh, you know, we also saw a number of celebrities and influencers travel to different places. But the Sabai Sabbatical, uh, the campaign that we ran earlier this year, was a great opportunity for people across the world to come and experience the unique Thai hospitality as well as look at multiple experiences and new destinations in, in Thailand. We will continue to look at more awareness campaigns across the world. In fact, the collaboration between Airbnb China as well as Tourism Authority of Thailand in China is basically to promote Thailand as a destination amongst new Chinese travelers. So we will continue to work across the globe in terms of highlighting Thailand as a key destination. สำหรับเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆานในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะจริงๆเราอยากจะเพิ่มเอาแวเน s ให้กับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีดาราหรือว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะมามากมายมาใช้บร,ริการผ่านทาง AirBnB แล้วก็แคมเปญที่เรออกไปนะคะเราเรียกว่าสบายสบายสบายทินะคะก็เป็นการเปิดโอกาสในการมาท่องเที่ยวสัมผัส hospitality หรือว่าความเอื้ออารีนะคะของทางคนไทยเองมีการเปิดท่องเที่ยวใหม่ๆนะคะหรือ,อโครงการที่เราทำก็คือ Airbnb จีนนะคะที่ร่วมกันกับทททก็เป็นการเ,เน้นย้ำว่าเราอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจีนด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็จะขยายโครงการต่อไปเรื่อยๆนั่น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปานำปํำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรถครบทุกเรื่องจริงๆเลยละคะ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM อัปเดตเลยละคะ่ะสำหรับวันนี้ลูกปาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ